ซึ่งคนที่มาค้าขายเขาคนในเขตเทศบาลนี่เองนะครับ โดยเราให้เขาเหล่านั้นมาค้าขายได้ แล้วก็มีการจัดระเบียบ หลาย ๆ ประการด้วยกัน ประการแรกก็คือมีพื้นที่ที่กำหนดชัดเจน ประการที่ 2 ต้องไม่สร้างมลภาวะให้แก่บึงแก่นนคร ขณะนี้ชัดเจนว่าไม่มีการให้ล้างจานล้างถ้วยล้างจานแล้วก็เทน้ำเสียเหล่านั้นลงที่บึงแก่นนครนะครับ เราจะมีที่ล้างจานให้โดยเฉพาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือก็คือเก็บจานกลับไปล้างที่บ้านกัน แล้วก็มีคณะกรรมการตลาดซึ่งได้ เลือกตั้งกันเอง แล้วก็ดูแลเป็นระเบียบเรียบร้อย มีเจ้าหน้าที่เทศกิจที่จะมาอยู่ประจำเพื่อดูแลเขาเหล่านั้นอยู่ในระเบียบ ส่วนการเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆ ก็เรียนอย่างนี้เราเก็บเป็นค่าทำความสะอาดแผงละ 20 บาทต่อวันเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีค่าไฟฟ้าสาธารณะ อย่างเช่นเขาใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์ 20 วัตต์ 40 วัตต์ก็เก็บตามขนาดของหลอด มีหลอดจำนวนมากก็เก็บมากตามที่เขาใช้จริง ก็ถึงว่าไงเอาจำนวนรายมาให้
ตอนนี้มีแล้วตอนนี้มี15 รายแล้ว
เช่นจะขอเพิ่มกี่รายแล้วจะรองรับอีกกี่คน แล้ววิธีการเข้าได้ยังไงว่า
ตัว
เราก็นำคณะเอามาตรวจกันเป็นระยะระยะนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าหากว่าเรายังถ้าเราย่อหย่อนเราไม่หมั่นมาตรวจบางครั้งบางคราว บางพื้นที่มันก็หลุดลอดสายตาไป ก็อาจจะทำให้ความสะอาดในบึงแก่นนครไม่ดีเพียงพอ มีอะไรที่ชำรุดแล้วอาจจะไม่เห็น การที่มาดูด้วยสายตาตนเองก็จะได้ให้ชุมชนได้ร้องเรียนได้บอกกล่าวว่า ตรงนู้นมีปัญหาแจ้งมานานแล้วยังไม่มีการซ่อมแซมก็จะได้มีการกำชับนะครับ ซึ่งขณะนี้ความคืบหน้าในการดูแลบึงแก่นนครก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่ถึงดีมากนะครับยังไม่ถึงดีมาก ซึ่งก็ได้กำชับกับทางชุมชนที่ดูแลบึงแก่นนครแล้วว่าต้องหมั่นดูแลรักษาตามที่นโยบายที่เราได้มอบหมายให้ ซึ่งมันมีการประเมินตลอดอยู่แล้วนะครับว่าใครทำงานได้ดีไม่ได้ดี แล้วถ้าไม่ดีไม่ดีตรงไหนเทศบาลก็จะมีหนังสือแจ้ง แล้วก็บอกกล่าวเป็นจุดเป็นจุดเพื่อเขาแก้ไขได้นะฮะและในอนาคตอันใกล้ก็จะมีการมาเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็น เพื่อที่จะได้มีการปรับปรุงศาลพ่อเมืองเก่า ซึ่งย้ายออกมาจากที่พระ เจ้าพ่อมเหสัก ซึ่งเป็นศาลของพ่อเมืองในสมัยอดีต ตอนที่เรามีปรับปรุงเจ้าพ่อมเหสักก็มีการย้ายออกมานะครับ ซึ่งขณะนี้ปรับปรุงแล้วเสร็จ ก็คาดว่าในเดือนมีนาวันที่ 16 มีนาตอนเย็น จะมาเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็น เพื่อที่จะเสนอแบบปรับปรุงศาลพ่อเมือง ศาลพ่อเมืองซึ่งเราจะเปิดให้ประชาชนได้มีโอกาสร่วมกันบริจาคนะครับแล้วขาดเหลืองบประมาณเท่าไหร่เทศบาลก็หางบประมาณมาเติมเพื่อสร้างให้มันเต็ม แล้วก็ทราบมาว่าขณะนี้มีผู้มีจิตศรัทธาได้แจ้งความประสงค์แต่ละต้นแล้วว่าจะร่วมในการปรับปรุงศาลพ่อเมืองนะฮะก็ขออนุญาตเรียนทราบความคืบหน้าตามนี้ครับ